สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้แม่บ้านจิงโจ้จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำยาป่าปลากระป๋องค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก็เอาหอมแดงกระเทียมกระชายแล้วก็ขิงนะคะ พริกแล้วก็มีตะไคร้ด้วยค่ะ เอามาคั่วๆค่ะ ให้กลิ่นเขาหอมนะคะ ไม่ต้องไหม้มากนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นมะเร็งไปซะก่อน ก็ให้กลิ่นเขาออกแล้วเราก็จะไปตำกันนะคะ อันนี้เป็นเครื่องแกงค่ะ แม่บ้านใช้พริกอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวแม่บ้านจะใส่เครื่องแกงแดงลงไปด้วยนะคะ พริกแกงแดงลงไป อันนี้ก็ตะไคร้ที่แม่บ้านคั่วไปตะกี้นะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปแม่บ้านก็ต้มแล้วนะคะ ทีนี้แม่บ้านจะใส่ที่แม่บ้านตำไว้นะคะ ก็เป็นเครื่องที่แม่บ้านคั่วตะกี้นะคะ อันนี้เล่นมาเป็นโคกเลยนะคะ เอ่อ เครื่องที่แม่บ้านคั่วแม่บ้านก็ตำนะคะ ไม่ละเอียดมากนะคะ แล้วก็แม่บ้านก็ใส่วันนี้ใส่ปลากระป๋องนะคะ ก็ปลากระป๋องลงไปตำใส่กันเลยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ใครชอบข้นมากข้นน้อยก็ตามใจนะคะ นี่ก็คือตำเครื่องที่คั่วค่ะ แม่บ้านตำไม่ละเอียดมาก เพราะว่าเวลากินจะได้แบบเคี้ยวโดนมั่งนะคะ ปั่นก็ไม่อร่อยนะคะ ตำเอาอร่อยกว่าค่ะ แม่บ้านว่านะ แต่ว่าก็ปั่นก็สะดวกดี เสียง เสียงขูดครกขออภัยนะคะ ต้องให้น้ำเดือดจริงๆนะคะ ไม่งั้นมัน มันจะคาวอะค่ะ ก็เนาะป้องกันไว้นิดนึง แม่บ้านจะเอา อันนี้เป็นพริกแกงแดงนะคะ จะใส่พริกแกงแดง แกงแดงหรือแกงเผ็ดนี่แหละค่ะ ชิมความเผ็ดดูก่อน ใส่หมดเลย อันนี้ก็เป็นพริกนะคะ พริกที่ไม่เผ็ดนะคะ ก็แม่บ้านก็จะใส่กินเป็นผักค่ะ ต้มไปจะได้นุ่ม อย่าดูครัวแม่บ้านนะคะ เขลอะมากเลย เดี๋ยวรอทำความสะอาดทีเดียวแล้วกัน จะใส่ปลาร้านะคะ อันนี้ตอนที่ตำหอมกระเทียมแม่บ้านใส่กะปิลงไปนะคะ นิดนึงแล้วก็เกลือนิดนึงแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้า อุ้ย มีแต่ตัวน้ำไม่มี ว่าจะทำนิดเดียวทีไรไม่นิดสักทีค่ะเยอะเลย โอเค ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดหน่อยค่ะ ช้อนหนึ่งเนาะ จะได้อร่อยอร่อย ก็ใส่ใส่น้ำปลาด้วยค่ะ อันนี้เป็น น้ำบูดูนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แม่บ้านก็อีสานผสมใต้แล้วกัน เช็คกันเช็คเช็คเช็ค บูดูก็น้ำปลาร้าเหมือนน้ำปลาร้านั่นแหละค่ะ ใส่ลงไปจะเค็มไหมเนี่ย <laughs> ใส่หลายอย่างเลย พอก่อนนะเดี๋ยวเค็ม เค็มแล้ว ยุ่งยากอุ้ย ทำง่ายๆค่ะแค่นี้ก็จะเสร็จแล้ว อร่อยแล้วค่ะ แม่บ้านชอบให้เขาออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะแม่บ้านก็จะใส่ ใส่มะขามเปียก ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ มะขามเปียกใส่ไปนิดนึง พอ ใส่มะขามแล้วยังไม่พอ <laughs> มีเปรี้ยวต้องมีหวานเดี๋ยวใส่น้ำตาลตัดรสไปนิดนึง ครึ่งช้อนชาค่ะ อร่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อย รสชาติเจ้มจน เสร็จแล้วค่ะแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปตักกินกับขนมจีนกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ